ฉันจะเป็นฮันเตอร์ ฉันจะออกเดินทาง ฉันจะไปหาพ่อ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่อง Hunter x Hunter นะครับผมก็เป็นคลิปแรกของช่องผมเลยนะ นี่แปลว่าในแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี้ผมจะมีเป็นเรื่องใหม่เข้ามาในช่องผมใช่ไหมนี่ ช่วงนี้พอดีมีเวลาทำคลิปมากขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่อยากทำแบบว่าคลิปดิจิมอนวันหนึ่ง3คลิป คลิปโปเกมอนวันหนึ่ง2คลิปอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะเกินไปนะครับก็ให้เป็นเรื่องละคลิปต่อวันอะไรแบบนี้ไปเนาะแล้วก็ถ้าหากว่ามีโอกาสก็ใส่เรื่องอื่นเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับซึ่งเรื่องของ Hunter ที่ผมอยากจะพูดคุยในคลิปแรกของช่องผมเลยนี้ ผมตั้งชื่อหัวข้อว่ากว่าจะเป็น Hunter โดยอ้างอิงเนื้อหาการสอบ Hunter ครั้งที่ 287 นั่นเองครับ ครั้งที่ 287 คืออะไรก็คือเป็นครั้งที่พวกกอนคิรัวคุราปิก้าแล้วก็เลโอริโอมีการเข้าร่วมสอบกันนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงในเชิงของเนื้อหาการเข้าสอบมากกว่าจะพูดถึงบทบาทแต่ละคนว่าไปทำอะไรกันยังไงแต่ละสถานที่แต่ละการสอบแต่ละรอบอะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีการแตะๆบ้างนิดๆว่ามีใครไปหาเรื่องใครในรอบนั้นเล็กน้อยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าจะเจาะให้เห็นแต่ละรอบว่าแต่ละรอบเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรแล้วก็ถ้าเราอยากจะเป็นฮันเตอร์เนี่ยเราจะต้องทำกระบวนการอะไรเพื่อให้ไปถึงจุดๆนั้นได้ครับซึ่งต้องใช้คำว่าที่อ้างอิงการสอบรอบที่ 287 นั้นเพราะที่จริงแล้วนะครับจะบอกว่าการสอบแต่ละรอบก็ไม่เหมือนกันนั่นเองนะถ้าพูดถึงภาพรวมการสอบก่อนเนี่ยต้องบอกว่าฮันเตอร์นะครับเป็นการสอบปีละครั้งครับถ้ารอบนี้ตกไปรอบปีหน้าก็มาใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำไปได้เรื่อยๆครับผมคนที่อยากเป็นฮันเตอร์เนี่ยมันก็มีมากมายหลากหลายเหตุผลด้วยกันนะครับตรงนี้ผมอยากจะแผ่จักรวาลให้อีกนิดนึงนะครับที่จริงพอเราดูเรื่องฮันเตอร์มาเราจะเข้าใจว่าในเรื่องเนี่ยฮันเตอร์คืออาชีพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือเปล่าจะพูดอย่างนั้นก็เกือบๆจะใช่นะครับแต่ที่จริงผมมองว่ามันยังดูแบบเหมือนมีสิ่งมีชีวิตอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าพูดถึงสเกลใหญ่สุดก็คือแบบทวีปมืดอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นสเกลที่เล็กหน่อยในโลกที่มนุษย์อยู่กันอย่างนี้นอกจากอาชีพฮันเตอร์แล้วนะครับยังดูแล้วมีอีกอาชีพหนึ่งที่ก็ดูยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนั่นก็คือ Assassin นั่นเองครับแหมพูดเป็นแร็กนาร็อกเลยกูนะครับก็คือมีฮันเตอร์แล้วก็มี Assassin Assassin นี่คือเป็นตระกูลนักฆ่าออกแนวๆของตระกูลฮีโร่นั่นแหละครับแล้วทีนี้มันยังมีเป็นอะไรอีกเป็นพวกอาชีพแบบแนวโจรอย่างกองโจรมายาอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอูโบกินในกองโจรเงามายาเขาก็ไม่ได้เป็นฮันเตอร์แต่อย่างใดนะเพราะว่าเขาขี้เกียจอะแบบว่าทำไมต้องไปทำตามกระบวนการบ้าบอคอแตกนู่นนี่นั่นด้วยอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะมีหลากหลายอาชีพแต่ว่าฮันเตอร์เนี่ยถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่ได้รับการยอมรับในจักรวาลของโลกที่เป็นการ์ตูนฮันเตอร์นี่แหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีคนที่อยากจะได้ license ของฮันเตอร์เพื่อเอาไปทำประโยชน์นู่นนี่นั่นได้อย่างตามคำพูดของฮิโซกะก็คือว่าเวลาที่เราไปฆ่าคนธรรมดาธรรมดาแล้วเนี่ยเราสามารถจะอ้างสิทธิ์อ้าง license ฮันเตอร์เพื่อที่จะไม่โดนความผิดในการฆ่าคนอะไรแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้หรือกระทั่งว่าอิลูมิเองก็มาสอบฮันเตอร์บวกกับการที่มาเฝ้าดูน้องชายอย่างคิรัวในการสอบครั้งที่ 287 นี้นะครับแต่ตัวอิลูมิเนี่ยเขาบอกว่ามาเฝ้าดูน้องด้วยแต่ว่างานของเขาบางอย่างเนี่ยมันมีการต้องใช้ license ของฮันเตอร์เขาก็เลยมาสอบด้วยนะครับเรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวสำหรับอิลูมินั่นเองเนาะส่วนกรก็ชัดเจนมากๆครับผมว่าเขาเนี่ยอยากจะสอบฮันเตอร์เพื่อที่จะเข้าใกล้พ่อของเขาไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองครับเพราะพ่อของกรที่ชื่อจินเนี่ยเขาก็เคยทิ้งกรไปกรก็เลยตั้งคำถามขึ้นมาซึ่งเป็นคำถามที่แปลกดีนะนั่นก็คืออาชีพหนึ่งหรือสิ่งสิ่งหนึ่งที่พ่อเขาอยากเป็นทำให้ถึงขั้นที่ว่าทิ้งลูกชายไปได้เลยอย่างเงี้ยมันจะน่าสนใจขนาดไหนกันนะกรก็เลยตั้งเป้านะครับว่าเขาจะไปเป็นฮันเตอร์ให้ได้เลยโดยประเด็นที่ผมบอกว่าผมจะไม่เจาะบทบาทของแต่ละรอบเป็นยังไงผมจะเล่าถึงรายละเอียดอย่างเดียวอย่างเงี้ยเป็นเพราะว่าการเริ่มต้นสอบฮันเตอร์เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่1แล้วมันไปจบเอาในตอนที่20นั่นเองครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้มาสปอยอนิเมะนะครับผมก็จะมาแค่ทำหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของการสอบฮันเตอร์ก็เท่านั้นเองครับซึ่งในรอบ287ที่กรสอบนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นรอบหนึ่งละกันที่ถ้าเรานับการสอบว่าเป็นการสอบปีละครั้งใช่ไหมก็เท่ากับว่าโอ้โหมาเป็น200ปีแล้วหรือนี่ซึ่งการสอบฮันเตอร์แต่ละครั้งแต่ละคราวก็จะมีเงื่อนไขแล้วแต่กรรมการครับว่าเขาจะกำหนดกฎอะไรแล้วก็จำนวนรอบของการสอบเนี่ยผมเข้าใจว่าก็มีความแตกต่างกันด้วยซึ่งเดี๋ยวเราลองไปดูในรอบ287นี้ครับผมว่ามันมีประเด็นอะไรแล้วก็อาจจะมีแถมให้รอบที่288ด้วยครับมาเริ่มกันเลยอันที่1นะครับก็คือถ้าเราจะสอบฮันเตอร์เราก็ต้องไปที่สนามสอบฮันเตอร์ครับผมง่ายดีไหมนะครับซึ่งจะได้เห็นว่าจุดเริ่มต้นนี้นะครับก็คือจะต้องมีการนั่งเรือกันมาที่เกาะที่เป็นสนามสอบฮันเตอร์ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีคนคนหนึ่งและทีนี้แต่ละคนที่มาถึงเกาะสนามสอบนะครับมันก็จะมีการเจอเขาเรียกว่าผู้นำทางครับผมผู้นำทางเนี่ยเรียกว่าเจอแต่ละ step ก็ไม่เท่ากันอย่างพวกกรคุราปิก้าแล้วก็เลโอริโอเนี่ยคือเจอแบบผู้ทดสอบมาตั้งแต่บนเรือแล้วนั่นเองครับผมก็คือว่าพอเจอพายุเรือเจออุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะครับคนที่แข็งแกร่งพอที่จะสามารถรอดชีวิตในสถานการณ์แบบนี้ได้จะมีสักกี่คนซึ่งก็รวมกับการตอบคำถามกัปตันนั้นแล้วนะครับก็จะทำให้พวกกรเนี่ยสามารถผ่านขึ้นมาที่เกาะนี้ได้ก็คือเหมือนกับเป็นการประเมินเบื้องต้นใช่ไหมแล้วพอมาถึงเกาะนะครับก็ต้องเดินไปที่สนามสอบครับผมซึ่งก็มีหลายคนที่มาถึงเกาะนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเรียกว่าโดนหลอกต่างๆนานาก็มีนะครับคืออย่างเช่นขึ้นรถบัสแล้วรถบัสมันจะวนทั่วเกาะเลยแล้วทีนี้มันออกนอกเส้นทางไม่ได้ไปที่สนามสอบฮันเตอร์อย่างเงี้ยก็มีเหมือนกันนะครับซึ่งก็ต้องอาศัยในเรื่องของสัญชาตญาณอาศัยในเรื่องของลางสังหรณ์สืบค้นนู่นนี่นั่นเพื่อที่จะก้าวไปถึงสนามสอบให้ได้ครับซึ่งถ้าอ้างอิงเคสของกรแล้วก็จะมีเคสหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไปเจอคุณยายคนหนึ่งมีการทดสอบด้วยคำถามแล้วก็จะได้บอกทางไปสนามสอบที่ถูกต้องให้ซึ่งถ้าตอบคำถามถูกต้องก็ผ่านไปนะครับเสร็จปุ๊บก็มาเจอการประเมินโดยตัวคิริโกะซึ่งคิริโกะก็ออกไปแนวเป็นมอนสเตอร์เนาะที่มีการปลอมตัวได้และทีนี้พอเขาปลอมตัวเสร็จปุ๊บเขาก็มีการ test พวกกรว่าจะพอดูตัวปลอมของพวกคิริโกะออกหรือเปล่าซึ่งอย่างคุราปิก้าเนี่ยพอจะมองออกบ้างนะครับแต่ว่ามองไม่ออกถึงขั้นที่ว่าคิริโกะแต่ละตัวมันต่างกันตรงไหนวะอะไรเงี้ยแต่กรเนี่ยพอสัมผัสได้ด้วยแบบว่ารูปลักษณ์แล้วก็น้ำเสียงอะไรพวกนี้นะครับทำให้ทั้ง3คนนี้ก็ผ่านรอบนี้ไปแล้วก็พามาถึงสนามสอบฮันเตอร์จนได้ครับซึ่งอันนี้ก็คือง่ายๆเลยว่าเป็นการรวบรวมคนที่มาสอบโดยที่มีคนนำทางมาให้แล้วก็มีพวกแบบรหัสผ่านต้องสั่งสเต็กเนื้อแบบนี้อะไรเงี้ยถึงจะเข้าไปถึงจุด start line ที่จะสอบฮันเตอร์ได้นะครับซึ่งในรอบ287นี้นะครับมีผู้เข้าสอบอยู่ประมาณ 405 คนครับผมซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยถ้าอ้างสถิติการสอบฮันเตอร์เลยนะการสอบฮันเตอร์เขาบอกว่าถ้าสอบ 10,000 คนเนี่ยจะผ่านสัก1คนหรือ2คนเท่านั้นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสถิติการผ่านในรอบนี้อาจจะมีการตกทั้งหมดหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันก็เคยเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับว่าผู้เข้าร่วมสอบผ่าน0คนเลยอะไรเงี้ยซึ่งการไม่มีคนผ่านเลยอย่างนี้ก็ต้องอยู่ในดุลพินิจของประธานเนเทโลอย่างนี้ด้วยนะครับว่าเขาจะอนุมัติไหมว่าการไม่ผ่านทั้งหมดนั้นนะมันสมเหตุสมผลเพราะว่าในรอบ287นี้ก็เรียกว่ามีการไม่ผ่านทั้งหมดเกิดขึ้นครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นเราต้องพูดถึงการเข้าร่วมการสอบรอบที่1นี้ก่อนเลยนะครับรอบที่1เนี่ยใช้คำว่าจะเจอกับคุณซาทอสครับผมซึ่งคุณซาทอสเนี่ยเขาเป็นคนที่มายืนยันการเข้าร่วมสอบในครั้งนี้กับทุกคนเขาจะบอกกับทุกคนว่าการสอบฮันเตอร์จะมีการบาดเจ็บเกิดพิการได้หรือกระทั่งตายเลยก็มีถ้าทุกคนยังเปลี่ยนใจณเวลานี้ประตูนั้นทุกคนยังสามารถเปิดแล้วก็กลับขึ้นไปได้แต่ถ้าทุกคนเตรียมใจไว้แล้วก็ไปกันต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะนำทางให้ซึ่งในรอบนี้มีผู้เข้าสอบ 405 คนนะครับแล้วก็ไม่มีใครปฏิเสธการเข้าร่วมสอบคุณซาทอสแกก็เริ่มวิ่งไปวิ่งไปหลังจากนั้นผู้ที่เข้าร่วมสอบก็ต้องวิ่งตามไปครับผมซึ่งการวิ่งตามไปตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นการทดสอบพลังกายและพลังใจครับผมคำว่าทดสอบพลังกายนะครับก็คือว่าแน่นอนระยะทางเนี่ยเท่าที่ดูแล้วเกิน30กิโลเมตรไปแน่ๆใช่ไหมคือไอการเกิน30กิโลเมตรไปนะครับมันก็คงเป็นปัญหาเรื่องของว่าคนคนนึงจะสามารถวิ่งได้นานขนาดนั้นไหมแต่ที่จริงตรงนี้มันมีการทดสอบกำลังใจเข้ามาด้วยครับผมคือด้วยความที่ว่าซาทอสมันวิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่เหมือนกับการที่ผมกำลังโดนบอกว่าไอ้หมูเก่งไปวิ่งรอบสนามบอลวิ่งจนกว่าฉันจะสั่งให้หยุดตอนที่เริ่มวิ่งไปวิ่งมาปุ๊บเนี่ยแม่งจะเริ่มเกิดคำถามแล้วว่าแล้วเมื่อไหร่แม่งจะสั่งให้กูหยุดวะอารมณ์ประมาณนั้นเลยครับคุณซาทอสแกก็นำทางไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมจนไปถึงประตูอันนึงที่เขาเรียกว่ามีกำหนดเวลาไว้ถ้าเกิดว่าคนคนไหนก็ตามที่หอบแห้งๆแล้วไม่สามารถผ่านประตูนั้นมาได้ก็จะต้องจบการแข่งตั้งแต่รอบแรกนี้ไปเลยครับผมซึ่งรอบหนึ่งเนี่ยเรียกว่าผ่านไปครึ่งนึงแล้วนะครับยังเหลืออีกรอบนึงซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่นึงสำหรับการวัดเลยว่าทุกคนกระดูกแข็งกันมากแค่ไหนนะครับนั่นก็คือการผ่านพื้นที่ที่มีชื่อว่าที่ราบสูงทะเลสาบนูเมเล่ครับผมซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยเรียกว่ามีสัตว์ประหลาดมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบกบกินคนหรือกระทั่งว่าเต่าที่มีต้นไม้อยู่บนหลังอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จับคนกินได้เหมือนกันนะครับหรือกระทั่งพวกแบบผีเสื้อที่โปรยผงที่ทำให้คนหลับคนเมาอะไรพวกนี้มันเกิดขึ้นได้หมดเลยนะครับผมแล้วทีนี้เนี่ยทุกคนก็ต้องวิ่งตามซาทอสต่อไปแต่ถ้าหลงฝูงขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บก็อาจจะต้องเจอกับพวกสัตว์เหล่านั้นแล้วหลังจากนั้นก็ต้องอาศัยสิ่งเดิมครับผมคือสัญชาตญาณในการตามไปที่ว่าคนที่เป็นกลุ่มใหญ่ที่วิ่งหลุดรอดพวกสัตว์ร้ายเหล่านี้ได้เนี่ยเข้าไปที่ไหนแล้วใช่ไหมแล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งในป่าแห่งนี้นะครับก็คือว่ามันจะมีเป็นพวกหมอกอะไรพวกนี้ด้วยก็ทำให้หลงทางกันได้เลยทีเดียวครับโดยองค์รวมแล้วมันก็จะมีเส้นชัยอีกอันหนึ่งที่ต้องวิ่งไปให้ถึงและเมื่อมาถึงเส้นชัยตรงนี้ปุ๊บก็หมดหน้าที่ของคุณซาทอสแล้วเขาก็จะส่งต่อให้รอบที่2ไปนั่นเองครับซึ่งอันแรกเหมือนกับเป็นการฝึกความวิ่งถึกอะไรพวกนี้แล้วก็ฝึกไหวพริบเวลาที่เจออันตรายถ้าผ่านรอบนี้มาได้ก็เข้าสู่การสอบรอบที่2เลยการสอบ step ที่2นะครับผมก็คือจะเป็นการสอบฮันเตอร์นักชิมครับกรรมการจะมีอยู่2คนนั่นก็คือเมนจิกับบูฮาร่านั่นเองครับผมซึ่ง2คนนี้เขาก็จะออกโจทย์ให้ว่าฮันเตอร์เนี่ยนะต้องไปทำอาหารไปปรุงอาหารตามโจทย์ที่ให้ไว้มันก็จะมีความยากของมันและคือต้องปรุงให้ถูกปากของกรรมการด้วยซึ่งรอบ2 287 นี้ก็ให้ไปจับเจ้าหมูยักษ์ที่มีคุณสมบัติเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับผมก็อันตรายอยู่เหมือนกันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนก็พยายามจับมาแล้วก็เคลียร์เงื่อนไขนี้ไปได้นะครับซึ่งจะบอกว่าในการสอบฮันเตอร์รอบ 2 นี้ที่เป็นการสอบชิมอาหารนะครับผมรู้สึกภาคปี 1999 หรือไงนี่นะครับมันจะมีโจทย์ซูชิด้วยแต่ว่าพอมาเป็นภาครีเมคที่เป็นปี 2011 นะครับอันนี้คือเป็นโจทย์การทำหมูหันเพียวๆนะครับผมซึ่งพอทำหมูหันไปปุ๊บไม่ถูกปากเบนจิกินกันไปกินกันมาเริ่มอิ่มพออิ่มปุ๊บถือว่าเป็นการจบการสอบครับผมซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการจบการสอบโดยไม่มีใครผ่านสักคนหนึ่งเลยครับผมและทีนี้ประธานเนเทโร่ก็ต้องมาบอกว่ายืดหยุ่นให้นิดนึงได้ไหมพอดีว่าการสอบรอบเนี้ยมันเหมือนกับว่าเอาความชอบเอาความเห็นส่วนตัวของทางกรรมการเนี่ยใส่เข้าไปมากกว่าจะเป็นมาตรฐานที่พวกฮันเตอร์ต้องทำได้อะไรแบบนี้นะครับซึ่งพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเมนจิเขาก็เลยยอมนะครับก็คือเปลี่ยนโจทย์นิดนึงว่าไปทำไข่ต้มกันนะครับซึ่งไข่ต้มนั้นจะเป็นไข่ต้มของอินทรีแมงมุมที่อยู่ที่ภูเขามาฟุตสึครับผมภูเขามาฟุตสึถ้าแปลเป็นไทยตรงตัวมันก็จะแปลว่าภูเขาผ่า2ซีกนั่นเองซึ่งพอได้โจทย์ใหม่มาทุกคนก็ไปรับการสอบนี้แล้วทีนี้เนี่ยการสอบครั้งนี้มันก็จะมีความยากที่ว่าต้องกะจังหวะสายลมไม่งั้นแล้วเนี่ยอาจจะตกลงเหวไปได้ก็ทำให้รอบนี้ดันมีคนตายขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยครับแต่ว่าพวกกรเองก็สามารถที่จะเคลียร์เงื่อนไขได้นะครับเก็บไข่ขึ้นมาทำไข่ต้มแล้วก็โอ้นี่คือฮันเตอร์นักชิมหรือนี่ก็ได้สัมผัสอีกรสชาติหนึ่งของการเป็นฮันเตอร์นะครับซึ่งด้วยความที่ว่าพลังกายพลังใจที่ฝึกมาในรอบแรกแล้วพอมาเป็นรอบ2ปุ๊บเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นการเปิดใจแล้วกันนะครับเพราะที่จริงแล้วเท่าที่ดูเนี่ยคนที่เข้าสอบฮันเตอร์ในรอบนี้ไม่ได้มีใครสนใจเรื่องของอาหารขนาดนั้นครับก็คืออาจจะรู้เรื่องของการปรุงอาหารบ้างแต่ว่าความละเอียดอ่อนก็คือจะไม่มีเลยนั่นเองครับโชคดีที่ว่าได้ประธานเนเทโร่เข้ามาช่วยก็เลยทำให้มีคนผ่านเข้ารอบไม่แบบว่าสอบตกกันทุกคนเลยเป็นการจบการสอบฮันเตอร์ในรอบปีนี้ไปอะไรเงี้ยนะครับพอเริ่มมีคนผ่านเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะเข้าสู่การสอบรอบที่ 3 นั่นเองครับการสอบรอบที่ 3 จะถูกจัดที่ Trick Tower นะครับผมซึ่งการสอบใน Trick Tower นี้นะครับมันจะมีโจทย์อยู่ก็คือว่าจะต้องทำยังไงก็ได้ภายในเวลา 72 ชั่วโมงหลังจากที่ลงจอดกันบนดาดฟ้านี้แล้วเนี่ยให้ทุกคนลงไปที่หอคอยแล้วก็ผ่านไปโดยใช้ระยะเวลา 72 ชั่วโมงครับซึ่งบนดาดฟ้านั้นนะครับมันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าสวิตช์ที่ทำให้เราสามารถเข้าไปในตัวหอคอยได้แต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคนที่ใช้คำว่ามักง่ายได้ไหมก็คือว่าเป็นคนที่ต้องการผ่านแบบรวดเร็วฉันเป็นนักปีนเขามืออาชีพอยู่เนาะฉันก็สามารถที่จะปีนไต่ลงไปได้เลยอะไรเงี้ยซึ่งการจะทำเหล่านั้นต้องรับความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีเป็นพวกฝูงนกปีศาจที่เป็นนกกินมนุษย์จับมนุษย์ที่คอยจะปีนหอ Trick Tower เนี้ยลงไปนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าแต่ละคนจะได้รับโจทย์ไม่เหมือนกันนะครับอย่างฮิโซกะตอนที่เป็นผู้ผ่านการสอบคัดเลือกรอบที่3นี้เนี่ยเขาก็เหมือนกับเดินผ่านมาคนเดียวครับผมอาจจะไปเจอภารกิจอะไรพวกนี้ที่เขาต้องเคลียร์คนเดียวได้อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีเป็นคู่บางคนก็อาจจะมีเป็นทีม3คนอะไรพวกนี้แต่พวกกรเนี่ยได้เป็นทีม5คนนะครับแล้วก็ต้องดำเนินภารกิจไปด้วยการใช้กฎการตั้งเสียงข้างมากอะไรพวกนี้นะครับก็ทุกคนสามารถผ่านออกมาได้ในที่สุดนั่นเองครับซึ่งเป็นการผ่านที่แบบหวาดเสียวมากเลยนะเพราะว่าตอนที่พวกกรผ่านการสอบโดยที่มาถึงข้างล่างสุดนะครับเหมือนเวลามันหมดแบบพอดิบพอดีเลยนั่นเองครับแล้วพอผ่านรอบ3มาเสร็จปุ๊บก็จะเป็นรอบ4นะครับผมซึ่งรอบ3กับรอบ4จะมีกรรมการคุมสอบฮันเตอร์ที่มีชื่อว่าริปโป้เป็นคนดำเนินการให้นั่นแหละครับคือในตอนที่พวกกรมีการตะลุย Trick Tower มาก็จะมีคุณริปโป้คนนี้แหละครับที่เฝ้าดูการเดินทางของพวก คนที่เข้าร่วมการสอบพอจะถึงการสอบรอบที่4คุณลิปโป้ก็จะเผยตัวขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาจับฉลากกันนะครับจับฉลากในที่นี้คือให้ทุกคนได้หมายเลขแล้วก็จำหมายเลขเอาไว้แล้วเครื่องที่ทุกคนจับฉลากเนี่ยมันจะบันทึกไว้ว่าใครได้เป้าหมายเป็นใครครับซึ่งใครได้เป้าหมายเป็นใครนี้มันจะส่งผลในการสอบรอบที่4รอบที่4นะครับจะถูกจัดที่เกาะที่มีชื่อว่าเกาะเซบิรุครับโดยกฎเกณฑ์ก็คือพอเมื่อถึงเกาะนี้แล้วจะให้คนค่อยๆเข้าไปทีละคนทีละคนเว้นระยะให้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยไอ้ป้ายที่ได้เป็นเป้าหมายเนี่ยนะครับจะต้องเป็นเป้าที่เราจะเอาหมายเลขของคนคนนั้นมาครับผมซึ่งในรอบนี้นะครับจำเป็นต้องรวบรวมแต้มให้ได้6แต้มแต้มของป้ายหมายเลขตัวเองจะมีค่า3คะแนนแล้วก็ป้ายหมายเลขของเป้าหมายจะมีค่า3คะแนนและป้ายอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องจะมีค่า1คะแนนครับหมายความว่าเราถือป้ายของตัวเองเลยก็ได้นะแล้วก็มี3แต้มแล้วใช่ไหมเราก็ไปตามล่าป้ายมั่วๆเลยก็ได้ชิงป้ายมาให้ได้ครบ3ป้ายเรามี4ป้ายรวมกัน3บวก1บวก1บวก1ก็เท่ากับ6แต้มอย่างนี้ก็ผ่านได้หรือกฎที่เป็นเบสที่สุดก็คือที่เขาให้จับฉลากเป็นเป้าหมายของตัวเองอย่างเงี้ยคือเรามีป้ายของตัวเองก็นับเป็น3แต้มแล้วและป้ายของเป้าหมายเขาจะนับว่าเป็น3แต้มใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยพอมีป้ายของเป้าหมายกับป้ายของตัวเองก็จบครับผม2ใบนี้มีค่า6แต้มก็เหมือนกันครับหรือรูปแบบการได้6คะแนนยังออกได้อีกประมาณ2หน้านั่นก็คืออีกแบบหนึ่งนะครับถ้าสมมติว่าป้ายเราโดนชิงไปแล้วตอนนี้แต้มของเราอาจจะเป็น0ใช่ไหมช่างมันไปเราไปตามล่าคนมา4คนแล้วทีนี้ไอ้4คนนั้นอ่ะมีคนนึงเผอิญเป็นเป้าหมายเราพอดีเราก็ได้3แต้มแล้วและทีนี้อีก3ป้ายไม่ใช่เป้าหมายของเราเราก็ได้เป็น6แต้มอยู่คือการสอบที่เกาะเซบิรุอันนี้นะครับมันไม่จำเป็นไงว่าเราจำเป็นต้องมีหมายเลขของตัวเองอยู่นะถ้าหมายเลขเราไม่อยู่แล้วเราเอาป้ายอื่นมารวมให้ครบเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันครับผมหรืออีก pattern นึงที่ผมบอกเมื่อกี้ก็คือว่าป้ายเราหายไปใช่ไหมตอนนี้เรามี0แต้มเหมือนเดิมแต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราเป็นใครเราไปชิงป้ายมาให้ครบ6ใบครับผมอันเนี้ยการันตี 100% ว่าผ่านแน่ๆนะครับผมเพียงแต่ว่าจำนวนการล่าก็อาจจะต้องเยอะหน่อยจำเป็นต้องมีเทคนิคหน่อยนึงนั่นเองครับซึ่งในการล่านี้นะครับเขาก็บอกนะครับว่าทำยังไงก็ได้ให้เราได้ป้ายรวมให้ครบ6แต้มครับผมในความหมายก็คือว่าจะไปข่มขู่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับหรือจะไปฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งเลยก็ได้หรือทำยังไงก็ได้ช่วงชิงรอบกัดในการโจมตีศัตรูแล้วก็ให้ได้ป้ายนั้นมาไม่ว่าจะเป็นป้ายเป้าหมายหรือจะเป็นป้ายอะไรเราก็สามารถที่จะเก็บไว้กับตัวและทีนี้คนคนไหนที่มีป้ายเยอะมันก็จะยิ่งดีตรงที่ว่าบางครั้งเราสามารถใช้ป้ายของเราในการต่อรองกับอีกฝ่ายหนึ่งได้ว่าฉันมีป้ายอยู่ประมาณ6ใบนะตอนเนี้ยไม่แน่ใจว่าอาจจะมีป้ายที่เป็นเป้าหมายของนายอยู่ก็ได้นะและทีนี้ถ้าฉันยอมสละให้นายต้องปล่อยชีวิตฉันไปนะอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการแบบเอาไว้ต่อรองกับอีกฝ่ายหนึ่งได้เหมือนกันซึ่งการสอบที่เกาะเซบิรุอันนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณ1สัปดาห์ครับผมเมื่อมีการผ่านวันผ่านคืนอย่างนี้แน่นอนว่าบางคนก็จะนอนไม่ค่อยหลับนะครับผมก็คือแบบอาจจะกลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะบุกโจมตีมาเมื่อไหร่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการลุ้นระทึกที่น่าสนใจนะครับแล้วทีนี้เนี่ยพอผ่านไป1สัปดาห์ปุ๊บก็จะมีการมาไล่เก็บผู้เข้าแข่งขันนะครับว่าใครได้ป้ายเท่าไหร่ใครผ่านไม่ผ่านอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็นเกร็ดแถมให้เล็กๆน้อยๆนะครับว่ากรรมการเข้ามารับคนที่สอบผ่านเนี่ยก็คือเอาคนที่สอบผ่านเพื่อไปเข้าสอบรอบสุดท้ายแต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีคนที่เรียกว่าไม่ผ่านไม่ผ่านก็คือแยกย้ายกลับไปประเทศของคุณส่วนอีกอันหนึ่งก็คือว่ามันจะมีทีมงานอีกทีมหนึ่งของทีมกรรมการฮันเตอร์นี่แหละมาหาคนที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ที่เกาะนี้ครับผมคือป้ายเนี่ยมันจะเป็นตัวส่งสัญญาณให้นะครับว่าคนคนไหนอยู่ที่ไหนแล้วทีนี้ออกตามหาตามสัญญาณแล้วเจอคนก็เก็บคนกลับไปอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันครับผมและในการสอบฮันเตอร์ครั้งที่ 287 นี้ก็เดินทางมาถึงการสอบรอบสุดท้ายครับผมซึ่งการสอบรอบสุดท้ายนี้ประธานเนเทโร่เป็นคนร่วมเข้าจัดเองเลยนะครับนั่นก็คือการที่ว่าเขาจะจัดการประลองการแข่งด้วยการให้แข่งกันตัวต่อตัวครับผมแต่ว่าก่อนที่จะสอบนั้นก่อนที่จะจัดทัวร์นาเมนต์นั้นเนี่ยเขาก็ต้องมีการเรียกคนที่เข้าสอบที่เหลืออยู่เนี่ยมาสัมภาษณ์ซึ่งการสัมภาษณ์เนี่ยประธานเนเทโร่ก็จะใช้คำถามประมาณว่าทำไมถึงอยากเป็นฮันเตอร์แล้วในบรรดาผู้เข้าแข่งขันที่เหลือเนี่ยสนใจใครมากที่สุดหรอแล้วทีนี้ถ้าถามว่าไม่อยากต่อสู้กับใครมากที่สุดล่ะจะตอบว่าอะไรแต่ละคนก็มีการตอบคำถามประธานเนเทโร่ไปนะครับพอตอบคำถามเสร็จตอบคำถามมาปุ๊บประธานเนเทโร่ก็ได้แผนผังมาโป๊ะเชะเอาเป็นทัวร์นาเมนต์แบบนี้แหละซึ่งอันนี้จะเรียกว่าทัวร์นาเมนต์ย้อนกลับก็ได้ครับผมปกติเวลาที่เราเห็นมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์กันเหลือ8คนใช่ไหมมันจะต้องแบบต่อสู้กันไปเรื่อยๆเพื่อชนะเลิศเพียง1คนถ้าใช้กฎนี้ก็คือคนที่เป็นฮันเตอร์จะมีได้แค่1คนแต่ว่าเขาไม่เอาครับผมเขาต้องการจะมีคนตกรอบเพียงแค่คนเดียวครับผมแล้วในการแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นการแข่งขันที่แบบมีจิตวิทยาเข้ามาแทรกอีกแล้วครับผมก็คือการต่อสู้เนี่ยกฎคือห้ามฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งเป็นอันขาดครับถ้ามีใครฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งปุ๊บเท่ากับว่าการแข่งขันนั้นจบคนที่ฆ่าคนก็ถือว่าตกรอบไปและที่เหลืออีก7คนก็คือจะผ่านการสอบฮันเตอร์นั้นทันทีนะมันก็จะมีตัวละครบางตัวเช่นพระเอกของเรานี่แหละคือทำยังไงก็ตามมันก็ไม่ยอมเอ่ยคำว่ายอมแพ้เด็ดขาดนะครับเพราะที่จริงแล้วเนี่ยการต่อสู้บางครั้งอะครับทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหมดสติก็ควรจะเป็นฝ่ายชนะแล้วใช่ไหมแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งหมดสติปุ๊บก็กลายเป็นว่าต้องรอให้อีกฝ่ายหนึ่งได้สติกลับมาแล้วก็สู้กันต่ออะไรแบบนี้ซึ่งวิธีการจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งยอมแพ้ก็อาจจะต้องมีการขู่นู่นขู่นี่ต่อรองนู่นต่อรองนี่อะไรแบบนี้นะครับแล้วการต่อสู้ก็จะมีการดำเนินไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับซึ่งในการสอบครั้งที่287 นี้ที่พวกพระเอกเข้ามาสอบนะครับคนที่ตกรอบในรอบนั้นก็คือจะเป็นคิรัวครับผมเพราะว่าคิรัวเนี่ยหลังจากที่เขาสู้กับกีตาราเคิลซึ่งเป็นพี่ชายของเขาปลอมตัวมาเนาะนั่นก็คืออิลูมิแล้วหลังต่อสู้กับกีตาราเคิลเสร็จแล้วเนี่ยคิรัวดันไปฆ่าผู้เข้าสอบอีกคนนึงเข้าให้นะครับผมนั่นก็เลยเป็นเหตุที่ว่าคิรัวต้องตกรอบไปแล้วกลายเป็นว่าคนที่เหลือก็คือสอบผ่านทั้งหมดเลยนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าตัวของกรเนี่ยเรียกว่าผ่านเป็นคนแรกเลยเนาะเพราะว่าต่อสู้กับฮันโซแล้วทีนี้ฮันโซบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทรมานคนมาเยอะรู้จิตวิทยาการสื่อสารอะไรพวกนี้กับคนอื่นเยอะแต่ว่ากรเนี่ยมันไม่มีคำว่ายอมแพ้อยู่ในแววตานั้นเลยนะครับหมายความว่าตัวฮันโซเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาสัมผัสได้ว่าเขาจะทำยังไงให้กับคนคนนึงจะพูดว่ายอมแพ้เนี่ยเขาสามารถทำได้นะแต่ว่ากรเนี่ยคือแบบยอมอ่ะประมาณว่ากลายเป็นคนที่ถูกใจฮันโซไปซะด้วยอย่างนั้นเลยนะครับและในรอบนั้นเนี่ยฮันโซเป็นคนพูดว่าขอยอมแพ้ใช่ไหมแล้วกรก็ผ่านการสอบคัดเลือกฮันเตอร์แล้วทีนี้เนี่ยการผ่านก็คือการผ่านแล้วแหละไม่ว่ากรจะปฏิเสธด้วยศักดิ์ศรียังไงว่าเฮ้ยมาต่อสู้กันซึ่งหน้าดีวะอะไรเงี้ยทั้งที่ตัวเองก็เอาชนะฮันโซยังไม่ได้นะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นเด็ดขาดแล้วว่ากรเนี่ยเขาได้เป็นฮันเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้คือคุณซาทอสก็มีการมาอธิบายให้ระหว่างที่กรมีการสลบไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการเล่าเรื่องราวเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับการแข่งขันหลังจากนั้นคิรัวเป็นยังไงต่อสู้กับอีตาราเคิลเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมีอาการแปลกไปยังไงนะครับก็มีการถกเถียงกันด้วยนะว่าการแข่งขันรอบนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ากีตาราเคิลเขาใช้วิชาสะกดจิตอะไรบางอย่างกับคิรัวหรือเปล่าหนอทำให้คิรัวเนี่ยไปฆ่าผู้เข้าแข่งขันอีกคนนึงแล้วก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปกลายเป็นเหมือนกับคนโดนควบคุมอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายแล้วนะครับด้วยข้อสรุปของประธานเนเทโร่ก็คือ เมื่อกรได้รับตัดสินว่าผ่านแล้วและไม่ว่าจะทำยังไงกรก็จะต้องผ่านไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นไม่ผ่านได้และตอนนี้คิรัวเองเมื่อผลมันออกมาแล้วเหมือนกันว่าคิรัวไม่ผ่านแล้วเนี่ยก็ต้องไม่ผ่านนะไม่ว่าจะทำยังไงก็ไม่สามารถทำให้คิรัวกลับมาผ่านได้แล้วเพราะฉะนั้นคิรัวเองถ้าอยากเป็นฮันเตอร์ก็ต้องมาสอบใหม่ในรอบหน้านั่นเองครับก็ถือว่าจบการสอบฮันเตอร์รอบที่287 ลงตรงนี้นะครับสักเมื่อไหร่ล่ะครับผมที่จริงแล้วนะครับจะบอกว่ามันมีการสอบฮันเตอร์เบื้องหลังอยู่ด้วยคือคนที่ได้ license ฮันเตอร์ตอนนี้แล้วนะครับก็คือจะได้เป็นบัตรนี่แหละนะซึ่งบัตรนี้ก็ถือว่ามีมูลค่ายิ่งกว่าชีวิตแต่ในขณะเดียวกันมันก็เหมือนกับเป็นแค่ขยะชิ้นหนึ่งก็ได้เหมือนกันเพราะสุดท้ายแล้วการเป็นฮันเตอร์มันคือการสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ทำตามเป้าหมายของตัวเองอะไรก็ว่ากันไปนะครับโดยที่ว่าบัตรเนี้ยถือว่าทำให้คนคนนั้นเป็นฮันเตอร์ได้แล้วแต่ทีนี้มันมีอีก step หนึ่งที่ต้องไปสอบฮันเตอร์เบื้องหลังนั่นก็คือการเรียนรู้เรื่องเนนนั่นเองครับโดยกรเนี่ยไปเรียนรู้กับคุณวิงใช่ไหมพร้อมกับคิรัวแต่ว่าคิรัวตอนนั้นยังไม่ได้เป็นฮันเตอร์นะเรียกว่าก็สามารถผ่านเงื่อนไขสอบผ่านกับคุณวิงได้เป็นที่เรียบร้อยส่วนคิรัวเนี่ยท่านประธานเนเทโลก็ฝากทางวิงมาคือวิงเนี่ยเหมือนกับเป็นคนที่อยู่ในเขาเรียกว่าสังกัดของประธานเนเทโลครับผม <laughs> กรกับคิรัวได้ยินตอนแรกก็ตกใจว่าตาแก่นั่นเองหรือนี่นะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยประธานเนเทโลก็เหมือนกับมีการฝากไกลๆมาว่าปีหน้าขอให้คิรัวเข้าสอบฮันเตอร์นะเพราะที่จริงแล้วเนี่ยคิรัวถือว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนแล้วนั่นเองครับแล้วทีนี้ก็มีการเล่าให้ฟังเล็กน้อยนะครับว่าแต่ละคนนะไม่ว่าจะเป็นพ็อกเกิลไม่ว่าจะเป็นคูราปิก้าหรือกระทั่งเลโอริโอก็ไปมีอาจารย์เนนของตัวเองแล้วก็มีการเรียนรู้เนนเพื่อที่จะผ่านการสอบฮันเตอร์เบื้องหลังนี้เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองครับผมก็ถือว่าการสอบฮันเตอร์ในปีนั้นรอบที่287 จบลงอย่างสมบูรณ์ครับและทีนี้ขอแถมให้เรื่องของการสอบฮันเตอร์รอบที่288ครับผมรอบที่288เนี่ยเป็นช่วงที่กรกับคิรัวไปเล่นเกม Greed Island กันอยู่นะครับแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยมันจะมีสอบฮันเตอร์แล้วนี่หว่าคิรัวรีบไปสอบฮันเตอร์ก่อนดีกว่านะให้เสร็จสรรพแล้วก็กลับเข้ามาในเกมใหม่ซึ่งกรก็จะอยู่กับบิสเกตเพื่อที่จะฝึกวิชากันต่อครับคิรัวก็เข้าไปสอบซึ่งเป็นการสอบฮันเตอร์รอบที่288นั่นเองครับการสอบครั้งนั้นบอกเลยว่าโคตรจะโคตรเร็วนั่นก็คือมีผู้เข้ารับการสอบเนี่ยอยู่ที่ 1,489 คนเลยครับกรรมการบอกว่าโอ้คนเข้าสอบปีนี้มันเยอะจังเลยนะฉะนั้นขอคัดกรองเบื้องต้นก็แล้วกันนะขอตั้งกฎ Battle Royale ให้คนที่เข้ามาร่วมสอบในตอนนี้ไปชิงป้ายหมายเลขของอีกฝ่ายหนึ่งมาให้ได้อย่างน้อย5ใบซึ่งพอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บมันจะเกิดการหารจำนวนหมายเลขกันอย่างมหาศาลเลยนั่นเองครับแต่กลายเป็นว่าคุณคิรัวนะครับผมก็คิรัวเก็บป้ายมาไม่ได้เยอะคนสอบมี 1,489 คนใช่ไหมครับคิรัวเก็บมาแค่ 1,488 ป้ายครับผมหายไปไหนใบหนึ่งก็ของตัวเขาเองนั่นแหละครับก็คือคิรัวใช้เวลาแป๊บเดียวครับผมในการที่จะเก็บป้ายของทุกคนมาแล้วก็ทำให้กรรมการอึ้งนั้นประธานเนเทโลก็โผล่มาบอกว่าโอ้ยไม่ต้องให้คิรัวเขาสอบแล้วเนี่ยให้เขาผ่านไปเถอะนะ <laughs> ก็เรียบร้อยครับผมคิรัวก็เลยผ่านการสอบคัดเลือกตั้งแต่รอบแรกไปเลยนั่นเองครับแล้วก็กลับเข้ามาสู่เกม Greed Island ผจญภัยและฝึกฝนวิชากับกรและบิสเกตกันต่อนั่นเองครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสพูดถึงรายละเอียดในการสอบฮันเตอร์แต่ละรอบอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้ไปทำเป็นคลิปแยกแล้วกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยให้เห็นว่าเป็นการสอบที่กรกับคิรัวซึ่งเป็นคู่หูที่ร่วมเดินทางกันอย่างยาวนานและเป็นเพื่อนรักกันอย่างเงี้ยเขาสอบผ่านมาได้นั่นเองครับก็ผ่านไปนะครับผมสำหรับฮันเตอร์คลิปแรกของช่องหมูเก่งแฟนตาซีนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับขอเสียงแสดงตัวใครเป็นแฟนคลับฮันเตอร์ประจำช่องผมบ้างก็ มาแสดงตัวกันหน่อยซิแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากดูหัวข้อไหนก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและไม่ต้องกลัวนะครับผมแฟนคลับดิจิม่อนทั้งหลายแฟนคลับโปเกมอนแฟนคลับเบเบดครัชเกียร์ดาบพิฆาตอสูร blah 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 นะครับผมยังทำต่อนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเว้นจังหวะนะถ้ามีจังหวะก็จะอย่างนี้แหละครับเอาเรื่องใหม่เข้ามาทำในช่องผมบ้างถ้า work ก็เดี๋ยวอาจจะมีการเพิ่มหัวข้อเข้าไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับซึ่งในฐานะช่องทำข้อมูลเกี่ยวกับ ฮันเตอร์ ผมก็มือใหม่เลยนะเพราะว่านี่เป็นคลิปแรกนะครับแต่ว่าอันนี้ขอแสดงตัวนิดนึงว่าผมก็แฟนคลับของมายาฮันเตอร์เหมือนกันนะครับผมเนี่ยพูดได้เลยว่าผมติดตามช่องนั้นอยู่เหมือนกันนะครับก็ชอบสไตล์การทำช่องเขาแล้วก็อยากจะเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องที่มีโอกาสได้ทำคลิปข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Hunter x Hunter นั่นเองครับสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ